กาลเวลาเดินหน้าไปไม่เคยหยุด แต่ทุกวันหนูก็เติบโตขึ้นอย่างงดงาม และมีความหมายในหัวใจของทุกคนเสมอ สิบสี่ ปีแล้ว ที่โลกใบนี้มีรอยยิ้มของน้องขวัญข้าว ขอบคุณที่เกิดมาเป็นแสงแห่งความสุขของครอบครัว สุขสันต์วันเกิดนะหนู ขอให้หนูมีความสุขในทุกย่างก้าว ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ กล้าที่จะฝัน และเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรักจากครอบครัวจะอยู่ตรงนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ที่ไหนท่านตัดให้ทุกบาทหมดเลย
ใช่เหรอมีเหรอ
ของใครอ่ะ มีใครกินบ้างอ๋อเหรอ
เอาสองเครื่องเลย
อืม
อุ้ยสองเครื่องพันห้า
นาย
อ๋อ ตกไป
พี่สองพันห้าไม่ทำให้ค่าเครื่อง
นี่เอาเครื่องเดี๋ยวมาทำ
เดี๋ยวเอาใหม่ไง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ ว้า
อันนี้ไม่เอา เยอะไป อยู่กับฝั่งนู้นเลยนะ
เคยไปกินนะ ตอปูเคยกินไหม
โอ้ย
แต่ที่พวกมันไม่โอคือ มันต้องเอาไปทอดไปอะไรปูมันถูกทอดแล้วไงมันไม่ใช่เหมือนปูสดใช่ไหมเพราะเราชอบกินปูสดใช่ไหม
อืม
เออมันก็เลยพี่ว่าเออไม่ค่อยโอเท่าไหร่
หิวข้าวนะ
มันนึ่งแล้วทุบทุบเนื้อออกมา
อืม
ไม่เป็นไร โอ้ย
อยากเพิ่มแล้วน่ะ
อืม
อยากเสียรู้แล้วไหมน่ะ
ทำไมอ่ะ
มีสลัดมาให้เป็นไฟมาให้ด้วย
อ๋อ
ตอนในภาพมันไม่
อืมเอาหั่นไป
โอ้ยพอพอ
หั่นหน่อยหั่นหั่นนะ
พอพอ เนี่ยเหรอ ใช่มันจะได้ทำอร่อย เดี๋ยวค่ะ
มันแก่ยากแก่เย็นนะ
ไม่ดีหรอก
บอกเขาดีนะเรื่องกินอาหาร
ไม่ต้องอะไร ที่เปิดต่อมา ไม่ค่อยแกะเนี่ย เดี๋ยวเอานี่เออไม่ต้อง
ตกปกเนี่ย
อันแล้ว
พัดลมพัดลมมาไง
ต้มตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ใส่เทียน เทียน
พ่อน่าจะเอาเป่าไม่ดับ
ไอ้นะ
พ่อน่าจะเอาเป่าไม่ดับวะ
ตลกตลก เป่าเป็นชาติกลัวหัวมันไม่ดับ
เอ้า
เอ้า
ดับไหมอ่ะ จุดนี้อ่ะ
มันเป็นสเต็ป เออ อืมดับจ้อย หลีใส่หน้าตัวเองปะ
อืมมา
มีเพลงอ่ะไม่ชอบอ่ะ
อืม
เออ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
ต่อกระเป๋า
เฮ้
อ้าวเปล่า
ต่อกระเป๋า
เดี๋ยวต่อให้หมดเลยค่ะ นี่ แล้วเพลงไม่ดับอ่ะ
ไม่ดับดังทั้งคืน
ตายแล้ว โอ้ย เทียนมันจุดไฟแช็กตรงเนี้ย
อืม มันใช้เชือกล้างกันไว้ ถ้าใช้เชือกตัวนี้สุด มันจะไหม้แล้วก็ดีดออก
ใช่ไง
เอ้าหวนอีกแล้ว
ตัดเค้ก
ไอ้ที่หมุนได้นี่ก็น่าจะเป็นความร้อน
ไอ้ขวาน
ด้วย
ตัดเค้กเปล่าเอาเอาเอาเช็ดมีด เอาทิชชู่เช็ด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 
ใช่ใช่ มีพี่คนละ
อ้าวนึกว่าพรุ่งนี้หยุด นึกว่าพรุ่งนี้หยุด
ผมบอกเจ้านายผมบ้างาน
อ๋อ
ไม่แล้วใครถึงซื้อชุดไอ้เนี่ย ซื้อเองบอก
หลุดง่ายไปหาวิธีประกอบคืนนี้ ง่าย หาซอก
ใช่ ประกอบไง
น้องขวัญ ไอ้เรื่องทำพังง่ายสุดทำยังไงประกอบคืนให้เหมือนเดิม
เฮ้ยใจเย็น
มาแล้วมาแล้ว
ผมครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่บอกให้ ขวัญทำเป็นมารยาทไหนๆก็จานเขาแล้ว
จับคอก่อนนี่
ๆพูดดี
ไม่บอกหน้ามา
ๆน้ำใส
โอ้ยว่ากัน
อุ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนยังรอดยังรอด หกชิ้น
ชิ้นอะลำเอียงอะช้อนชิ้นหนึ่งอะแน่ๆเขาหลบหน้าหลบตา
นี่ ลูกบอลชิ้นนี้ เอาก่อน หนูให้ลุงป้าชิ้นพิเศษเลย เขาจะชิมที่หนึ่งนี้ ไม่จ่ายเก้า พยายามประคองดี
อืมขอบคุณค่ะ
เช็คก่อนเช็คก่อน
ๆกินได้เหรอ อ้าว อะไร กินดิบเบาๆ
ทุกทุกอย่างแก้ไขได้
เค้กต้อง
เออ
อืมทุกอย่างแก้ไขได้
พอเถอะ
เอียงนะ
ให้มันเข้ามานี่ เออนั่นแหละ ให้ ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรของเขาอ่ะ ภาพมากเลย อันนั้นของเธอ
นี้
อันนั้นของเมย์
อันนี้
เออ
จริงเหรอ
เออ ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้านหรอก
หรือไม่เอากลับ
ทำไมอ่ะ ไอ้นี่แม่ทำไม เออ เนี่ยทำไมมันใหญ่แท้อะ
มันใหญ่จังอันเนี้ย
เออ
เอียงเลยดิ
เออไม่ได้ใส่ของใครอ่ะ ไม่รู้ให้เขาก็ได้นะ ใส่ใจ อ่ะ หน้าหาย
หายแล้ว ตาปากหายไปเลย
ยังอร่อย ถ่ายดิ
เอ็ดอารมณ์เลย
ดึงไว้
นะ ล้มแล้วมันต้องลุก ตายตาย
แล้วเนี่ย
ตายแน่
จะรอดไหมเนี่ย
วันนี้เต็มเต็มเลย
ไปไหนแล้ว
อึ๊บหมดละมา
ไม่ผู้ชายให้มากินเอาอาหารให้มันกระโดดใส่อีก
ไปกินที่นู่น ตอนนั้นก็มอไซค์ด้วย มาก็สงกรานต์กันอีกรอบหนึ่งลุกเลยลุกเลยไหว้สวยๆด้วยขอบคุณงานด้วย
ขอบคุณครับ อ๋อมาสองคนละคันเหรอ ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
เขาจะออกใหม่จะเป็นแบบนี้อะจริงก็ไม่กล้า อันนี้เขาต้อง ต้องชอบเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีครับ ต้องส่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก่อน ร้อยยี่สิบ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ